มีสิ่งหนึ่งบนใบหน้าสุนัขที่บรรพบุรุษเราใช้ยืนยันตัวตนมานานนับร้อยปี สิ่งนั้นคือรอยจมูกอันเป็นเอกลักษณ์ของสุนัขทุกตัว คนไทยโบราณเฉลียวฉลาดนำรอยจมูกนี้มายืนยันสุนัขทรงเลี้ยง บันทึกประวัติศาสตร์ระบุการใช้รอยจมูกประทับเป็นหลักฐาน เช่นเดียวกับลายนิ้วมือมนุษย์ ลายจมูกสุนัขไม่มีวันซ้ำกันเลย พื้นผิวจมูกสุนัขมีสันนูนและร่องลึกจำนวนมาก พร้อมต่อมเหงื่อสร้างความชื้นเกิดรูปแบบเฉพาะไม่เหมือนใคร นักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่ารอยจมูกสุนัขเป็นเอกลักษณ์ทางชีวภาพ ความแม่นยำในการระบุตัวตนสูงถึงร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้า เลยทีเดียว หลักการนี้คล้ายกับการยืนยันตัวตนด้วยลายนิ้วมือเราเป๊ะๆ นี่แสดงว่าบรรพบุรุษเราให้ความสำคัญกับสุนัขมาก โดยเฉพาะสุนัขทรงเลี้ยง ต้องมีสถานะและหลักฐานชัดเจน มันคือ ID Card ฉบับแรกของน้องหมาก็ว่าได้ น่าทึ่งที่เทคนิคโบราณยังถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ ครั้งหน้าลองสังเกตจมูกน้องหมาดูสิ ชอบเรื่องราวมหัศจรรย์แบบไทยๆ กดติดตามไว้รอดูนะคะ